แสบปะ แสบตาปะ
ธรรมดาแล้วใส่
ใครจะให้ถ่ายรูปอะไรปะระวังยุงกัดกันนะคะทุกคน ใครเลือดออกกำลังระบาดนะ
อีกแยมอีกขั้นหนึ่งได้ป่ะ
เราต้องกัดยุงก่อนไง พี่เอ็มค่ะพี่เอ็มมีคนมาจากประจวบครั้งแรก
ไหนอ่ะ
พี่เอ็มอยู่นี่
เหมือนพี่จะมองใครไม่ค่อยเห็นตอนนี้
ให้เขาขึ้น
ได้แล้วครับ
ให้เด็กถ่ายรูปพักก็ด้วย
มาเลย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  เออทำอะไรอ่ะ
บัวบัวบัวถ่ายรูปให้หน่อย
อะไรเอ่ย
ถ่ายรูปให้เด็กหน่อย
ผ้าห่ม โอ้จริงเหรอ
เพราะว่าทางนี้
ขอบคุณครับอะไรเจ๊เปิดนะ
แก่แล้วอะไรประมาณนี้
โอ้
พิพิธภัณฑ์
นี่ไอ้แพรวแยกไว้ดิ
อะไร
อันนี้คือ
ปนไปกับของเอ็ม
อันนี้คือ
พี่ขวัญอันไหน
กระเป๋าถุงดินสอ
โอเค
ของเราเอ็มเร็ว
เออ
แยกไว้แยกไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มโอ้โห
เอาไปขายต่อได้
เออ ขอสักตัวได้เปล่าอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักมากนะเอ็นดูอ่ะ วันนี้อะไรอ่ะ
ไข่ย้อยไข่ย้อยไงพี่
แบบเอาไว้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยที่มันใส่แก้วน้ำอ่ะ
เต็มเลยอ่ะ
ใครให้นะ
คนหลังเสาคนหลังเสาพี่ทิพย์พี่ทิพย์ที่พี่เอ็มวิ่งไล่
อยู่ไหน
ไฟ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 
ไม่ลงนะไม่ลงนะไม่ลงเออถ้าเกิดหล่นไปทับใคร
เออรบกวนพี่แย้พี่แย้พี่แย้หันไปไปทางอื่นหน่อยดิอยากเห็นหน้าคนอื่นเขาอะ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนอย่าทำเป็นแสบตาครับอันนั้น เนี่ยแหละเอ็มต้องโดนแบบเนี้ยทุกคน อ่าครับโอเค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 
เอ็มกินนมบ้าง
ติดไฟยัง
มาเลยมาเลย
ส่องไฟหน่อยนะส่องไฟได้หน่อยนะ
ได้
ถ่ายรูปให้หน่อย อุ้ยทุชชี่อันนี้มันนั่นไปแล้ว ขออนุญาตฮะ กดให้ด้วย
อ้าวพี่พูดไปทำไมทำไมไม่ให้
เดี๋ยวกันได้ยินเสียงพี่ก่อนเขาว่าอะไรนะคะ
กลับไปไหน ไปไหนมา เดี๋ยวนะ เอ้าไม่โดนอ่ะ
น้องนิกส่องอะไร
ไม่กลัวยุงมันกัดขา
อ๋อ
อีกรูปอีกรูปยิ้มยิ้มกัดกัดขอครับ
กัดไปดิ
พี่โน่กัด
เออกัดไปดิ
เอาลูกยังไงอ่ะ
แล้วไง
กัดไม่ได้
รักษาง่ายเนี่ยยาก
แล้วก็กัดกัดไป
คนหลังเสาขอบคุณ
ฮัลโหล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 ทุกคนกลับแล้วนะ
อ้าวเจ๊ บ๊ายบาย
ครับพี่โอสวัสดีครับสวัสดีครับ เออวัน
ไม่ไม่ไม่คนนั้นกลับยังคนนั้นกลับสิงคโปร์
พิพิธภัณฑ์ไข่ที่บ้านเรา
สิงคโปร์
เก็บค่าเข้าชม
ไปหานึกไปหา
น่าจะกลับแล้วนั่นอยู่ไหนเนี่ยฝาปิดเนี่ย
อยู่ข้างใต้ตรงก้น
ฮัลโหล
อ่าเพิ่งเจอเลย
สวัสดีครับมาจากไหนนะ
ประจวบ
โอ้ประจวบคีรีขันธ์ ใช่ป่ะ
รู้จักด้วยเหรอ
ใช่ป่ะประจวบคีรีขันธ์ป่ะ
ใช่ใช่
ที่เราไปกันมา มาเลยมาเลย
สะกดดิ
ที่เราไปกันมา
ไฟไฟไฟนิ่งๆหน่อย
นี่ครูไป
โอ้ยทำไมเราสวยจัง
งอแงไม่ได้พัดลม
หนึ่งสอง
คือนายถามว่าเราเอียงตัวถ่ายได้ไหม มันต้องเปิดไฟ ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเชื่อเราดิ เนี่ยตอนเนี้ยเราก็ได้กันละ เร็วถ่ายให้
อ่าพี่ชื่ออะไร
เขียวมาเลยมัด ไอ้มัดที่ไหนวะ
อยู่ข้างบนหัวพี่
เป็นน้องเอ็มน้องจีน
ถ้ามันไม่เปิดอะพี่มันถ่ายรูปไม่ได้ รอรอ
หนึ่ง
เอาใหม่ น้องฝากส่งให้เอม แนทแนทแนทเอามือเอามือขวาออก เห็นไฟปะ เห็นป่ะพี่ธรรมะ
สองสาม
เดี๋ยวนะ ของแนทใช่ไหม
ของหนูว่าขนมของคุณพี่นุ่นน่ะนะ
จีนเปิดได้ไหมลองเปิดก่อนรู้จังหวะมากกว่า
จะไปไหน พี่ขวัญจะกลับไปไหน
พี่ขวัญทะเลาะกับใคร
มันเข้ามาตลอดเหรอพี่ขวัญ
ไม่ เราต้องมี code name ห้ามให้พี่ขวัญ
พี่ขวัญ
พี่ขวัญกลับไปหาพี่เอมเหรอคะ
พี่ขวัญไหนนะ
พี่ขวัญไปหาพี่เอ็ม
ทำไมวันนี้พี่ขวัญมาช้า
ก็ไปส่งพี่เอ็มไง
อ๋อ
เออว่าขอบคุณครับพี่เอ็ม อิงมาเมื่อไหร่เนี่ย
เอม
จริงเหรอ
เสียงเข้านี่หว่า
ระวังยุงกัดนะทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ยเอามาเนี่ยร้อน
ฉันยังมองไม่เห็นแกเลยฉันจะเห็นกล้องแกได้ยังไงล่ะ
เปล่าพี่พี่เปล่าเปล่าเปล่า
เห็นกัน
อ่ะเอาให้มันได้ละ อะไร เอาให้มันได้ละหันไปหันไปได้ละ เอามันเริ่มกรอบมากไป
ทำไมอ่ะ พลาด ว่า ฮัลโหลอัดคลิปบ๊ายบาย อิงอิงเหรอก็ไม่ยอมมาดูวันที่สิบห้าพลาดมาก วันที่สิบห้าเขาจะสวยมากด้วย
คิดเอาเองคิดเองเออเอง
นี่ของใคร
ของตัวเอง
โอ้ชี้ไปมองไม่เห็นใครเลยทุกคน เห็นยังเห็นยัง
พี่แยมส่องผิดคนพี่แยม
ไฟ ไฟ
พี่ฮุกได้ยินแต่เสียงพี่
ส่องผิดคน
ไฟ
ฮุกแซวเองพี่ฮุกอยู่ไหนก็ไม่รู้
ฟังดีๆ
เปล่าพี่แยมมาส่องน้องไม่ได้ส่องเอง
พี่ฮุกอยู่ไหนอะ
แกไม่เห็นเหรอแกจ้องหน้าด่า
อ๋อโอเค
ตรงไหนฉันมองไม่เห็น
จริงมองไม่เห็นจริงๆพี่ มองไม่เห็นสักคนจริงๆยกเว้นเนี่ยขวัญไม่เห็น
เอมของแนทเอมเอมแนท
แนทแนท แนทนุ่นน่ะเหรอ แนทนุ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อแนทดีมขอบคุณครับแนทแนน
ไม่นะดินถูกแล้วเอม
แน่นเลิกแล้ว
นั่นคืออะไร โอ้โหเดี๋ยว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 
เอาแล้วไง
โอ้
นั่นนั่นนั่นหงายหลังเข้าไปขวาน
เพิ่งเห็นสุดมากเลยพี่มัด พี่มัดมาทำไมเรามายืนอยู่ด้วยกันเรา
เสียดายถ่ายไม่ทัน
สุดโอ้ยอีกแล้ว
ทางนี้
สามคนนี้อีกแล้ว
ใครเหยียบขี้หมา
เฮ้ยเจ็บตา
ที่ด่ามาอยู่นี่สามคนนี้ยืนด้วยกันดิ
พี่แอม
เรียกพี่แอมกับพี่แตงอ่ะมาดู
เอ็ม
อยู่นี่
ไหนกล้องไหนเนี่ย
เอ็มถ่ายรูปเถอะ
ขวานแล้วทำท่านั้นเลย
ไปลงท้อง พี่ขวัญไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะไม่ไปอ่ะไม่รีบ
ฉันเหนื่อยมาก
นั่งอยู่นี่งั้นอ่ะ
ไหนบอกจะกลับบ้านไง
ขวัญนั่งดี
ไหนพี่ขวัญบอกจะกลับบ้านไง
เอ็มเห็นยังคะ
ไฟส่องเอมดิไม่ได้ส่องพี่ขวัญ
ทุกคนกางเกงเอ็มขาดห้ามดูโอเคปะ
พี่เอ็มจะได้เห็น
เอ็มจะได้เห็นไหม
จะได้ด่าถูกคน
ให้ดูนี่ไงนี่ไง
ต้องรักกันขนาดไหน
กางเกงขาดห้ามดู
เอาเสื้อไว้
เสื้อไปคุมไว้อ่ะพี่แอมให้เสื้อ
ก็ไม่เห็น
แล้วก็เอากองไว้ตรงกับพื้น
ของใครอ่ะขอบคุณครับ ของแยมของแยม โอเคเยี่ยม
หนาวเหรอ
สบายละ สามารถร้อยแปดสิบองศา
ไฟไฟอย่าสายดิ
อ่านิ่ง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 อะไรใครจะให้ของหนูขนมเหรอ
พี่เนม
แย้มไฟ
พี่เนมโอ้โหพี่เนมลอนดอน yo what's up man
น้องเนมเอาแฟนมาด้วย แฟนน้องเนมมาด้วย
ไว้แฟนพี่เนมสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่มาจากลอนดอน
ไหนแฟนพี่เนมอยู่ไหนคะ
ท่านพระรามเก้า
แฟนพี่เนมอยู่ไหนคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนวะอยู่ไหนวะ
พี่ฮูขอไฟหน่อย
มาไม่ใช่เหรออยู่ไหนอะ
ไม่ล่ะ
เออดีมาก เราพูดถึงใครสายฉายสปอตไลท์ที่คนนั้น
พี่ฮูพี่ฮูยังไม่ได้พูด
ยังไม่รู้
ยังไม่ได้พูดถึง
ไหนออนนี่อยู่ไหนนะ
นู่น
ใครใคร
จียอบ
นู่นนู่น
คนนั้นใครอ่ะ หลังพี่ติ๊กอ่ะ
ฮะบังมิดเลยอ่ะ
คุณนุ่นเหรอ
หลังคุณนุ่นเหรอ
หลังคุณนุ่นไม่มีแล้ว
พัชชี่
คนนี้ใครอ่ะ อ้าวไม่มีใคร
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่จะเล่นพี่แล้วใครนั่งข้างเอม
อ้าวสวัสดี
นั่นแหละเดี๋ยวตามกลับบ้าน
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยตามไป
ไม่ no
ตามกลับบ้านขึ้นรถน้องแยมไปอ่ะ
เขาห้ามกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น
เออ ขึ้นรถน้องแยมไปอ่ะ
ดีนะเราไม่ได้พูดอะไรเลย
ใช้ไลฟ์วิวถ่ายคืออะไร
เราไม่เจอกันนานมากเลยอ่ะคิดถึงจังเลย
ต้องทำพิธีอีกแล้วพี่ทำไม
อ่ะแกเองฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
สองรูปไปกลับบ้าน
ไปกลับบ้านในเราสองรูปได้เหมือนกันสองรูป
บายหมิวบาย
อ๋อ
อะไรฝึกยังไม่ได้สักรูป
อันนี้คือมาหากันเองแล้วก็กลับบ้านเลยเหรอ
ใช่มากินบิง
คิดถึงกันเองไม่คิดถึงเขาสินะ
ใครเอ่ย
ยกเว้นมาร์ทเขาไม่คิดถึงมาร์ทเลย
เหรอ
อุ้ยโทษค่ะพี่แฟร์
พี่ขวัญไหวไหม
เกือบไปนะเมื่อกี้เนาะเกือบมากอ่ะ
แต่ก็มีคนรับอยู่เยอะ
จับอยู่อย่างนี้ไง
มืดไปเหรอพี่อู้
ก็พี่บอกมืดอ่ะ
เฮ้ยมันแสบตามากแล้วนะ
ไม่ไม่ยายต้อง
เออ
ไฟมันแรงมาก
นี่ฉันบนกล้องนี้เอง
ชินแล้วส่องเถอะพี่
ไม่ต้องสูงมาก
ไม่ใช่อันนั้นเป็นเงา
How to do it โอเคยัง
อ๋อ
Camera อ๋อ นี่ Camera เจอแล้ว
แย้มขาส่งให้ใครคะส่งให้ขนมส่งให้เอ็มค่ะ
เออ จ้าไปแล้วอ่ะ พี่ฮูกอ่ะพอพี่ฮูกนี้กล้องนี้ก็จ้าไปอ่ะ
ไม่มันต้อง
น้องจัง
สูง
จังต้องปรับกล้องใหม่
พี่ฮูกถ้าปรับแบบคือต้องหยุดคลิป
ปักไหม
ถ้าปรับต้องหยุดคลิป
น้องเมย์
ใครนะ
น้องเมย์
เมย์ไหน
เมเนี่ยไฟแรงเฟอร์ไฟแรงเฟอร์
แล้วทำไมแกต้องส่งไป
เลย โอ้ยอย่า ช้าไป
นั่นเนี่ยเปิดแล้ว
ไหนนะ
กล้องใครก็ตะโกนเรียก
ใครอ่ะ
โอ้ไกลไป
ใกล้
ขวดนมแกะเลยมีขวดนมด้วย
แต่มัน
อะไรนะ
มีขวดนมด้วย
ต้องเอาหู
ไม่ชอบกินนม
เอาให้พี่ขวัญ
น้องเมย์เขาไม่ชอบกินนม
ไม่ใช่
เขามีอะไรมันมีแล้วช่างมัน
ตัวทอยอยู่ไหนกล้องทอยที่ยืน
ใครอะใครอะนี่ใครอะคุณนุ่มขาวแล้วคุณนุ่มขาวแล้วโอเค เฮ้ยไปมาที่เอ็มเอ้า ได้ไหมพอทีการเอ็มใช่ไหม อ่ะเงียบเงียบเงียบ
เข้าใจอารมณ์แล้ว
เฮ้ยแสบตามาก
ไม่บอกแล้วว่าแสบตา
ถ้าถ้าใครมองไม่เห็นเอ็มเรียกชื่อเอ็มนะเอ็มจะหันไปทัก
เอ็ม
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 เอ็มต้องใส่แว่นกันแดด
โอเค
มันใส่มา
เรียกชื่อเอ็มต่อด้วยชื่อตัวเองเออ
พี่ฮุกอยู่ไหน พี่ฮุกถ่ายรูปให้เขาหน่อยนะ ไม่เดี๋ยวเอาไปทุบหัวมันดิ
ถูกค่ะ
พี่แม่ค่ะไม่สวยชื่อมัน
ถ้าทำมาเรียกจะเป็นเอ็มมะ เอ็มมะ
เอม
ขนลุก
เมย์คนเดิม
ไม่ต้องมาขยิบตาใส่กล้อง
มามานี่มาให้เองมานี่มานี่มาให้เอง
อ่ะ
เอาให้น้องเมย์หน่อย
กดเต็ม
อะไรพี่ฮูพี่ฮูเสียงดังมากเลยพี่ฮูตัวเปล่า
อย่าว่าพี่ฮู ใครใครคะใครฮะ
เธอแหละเสียงดัง
กล้อง
เมย์คันเขาข้อดีๆมึง
น้องเมย์ไหนมาลูก
เมย์เมย์เนี่ย
ขอบคุณครับ
โอ้เชิญค่ะ
ดูดนมทำไมอ่ะ
เมย์ชอบกิน
อะไร
ขอเสียงขอเสียงดูดนมนะ
ไหน
ดูยังไงก็ไม่ถึงพี่แอม
อะไรคะ
ใครเนี่ย
อะไรคะ
ขอโทษขอโทษ
<laughs> ดีแล้ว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 
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเอาไปซัก
ได้เยอะแล้วเราต้องมีของเราเองบ้าง
เราต้องมีของตัวเองบ้าง
ใครเนี่ยแสบตาปะ ใครนะ
เฮ้ยไฟอยู่นิ่งๆ
ฉลาดมากบอกเลยทำไมไฟมันวิ่งอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้
อ้าวทำไมจอเล็กอ่ะ
เอาไข่กระทะให้ค่ะ
เฮ้ยถ่ายได้ด้วยนะยู
อะไรนะ เอาปากกาปะคะ สีอะไรน้ำเงินเนี่ยนะแล้วมันจะเห็นไหม
จะเอาสีอะไรอ่ะ
มีมีสีอื่นมีสีทองอ่ะปะ
อ่า
รู้สึกร้อนนะเดี๋ยวเรื่องหมดนะ
ถือกล้อง
เนี่ยแล้วคุณอะไร ขอบคุณฮะ
ไปเลยยืดตรงไปเลยเดี๋ยวพี่อุ้มไลฟ์คิวเอง
พี่พูดไลท์รูมเอง
ไลฟ์วิว
อ๋อ
ทำไม
เออ่ะไลท์รูมตลอด
กล้อง Tama มันดีว่ะ
เออ่ะพูดไลท์รูมตลอด
อาเอมมีคนให้
หมิวปะ หมิวปะ
มิวมาแล้วเหรอ
ดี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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่ถ่ายไหม
เอมมีคน
แบด
ให้เลยเหรอ
เออให้
ไม่เอา
ไม่ใช่เหรอ
หนูไม่รับของ
เอมไม่เอา
เราเอง
มาเราถ่ายอันนี้กล้องใครคะ
เออพี่ทำมาเราถ่ายรูปตัวเองกันดีกว่า
กล้องน้องเขาไม่รู้จัก
นี่ใครอ่ะใครอยู่ข้างหลัง
มาค่ะ
จ้าเอ๋ ชื่ออะไรนะตัวนี้มันชื่อ แกะ
อะไรเนี่ย
แพะ
จะว่ามันสีอะไร
แกะ
อะไรวะแกะ
มันมาจากสวรรค์ ทำไมอ่ะ
ไฟไฟ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอาไฟมานี่มามา
อ๋ออ๋อใช่ถืออันนี้เขาอยู่ด้วยเหรอ
อันนี้ก่อน
เอ้าหน้ามาจากกรุงเทพ
ต่อแถวต่อแถว
น่าเอ็นดูอ่ะแต่มันตัวเล็กจังเลยอ่ะ
อุ้ยเอ๊ะดูสีชมพู
เอาสีชมพูก่อน รอเล่น
สีชมพูมาก่อน
เดี๋ยวกูมาก่อน
ไม่รู้
กล้องน้องอันนี้ของลีนี่ไว้ที่หลัง
ขอบคุณมาก
ของลีถ่ายรูปเรามา
ของลีมา
ครับ หนึ่งสอง อะไรอ่ะถ่ายกันเองอะไรอ่ะ กล้องใครก็ไม่รู้มาถ่ายตัวเอง
กล้องลี
อันนี้กล้องลี
กล้องน้องชายเหรอ
ลีโชว์รูปดิ
อันนี้ของใครคะ
ของน้อง
หลังเสาอีกแล้วเหรอ
ทำไมรู้สึกมันซูมขึ้น
เขาฮิตกันเหรอรุ่นเนี้ย
ฮิตตอนเดี๋ยวก็เลิกฮิต
มันศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนก็
ไม่มันถ่ายแล้วหน้าเนียนมัด
อ๋อมันถ่ายเซลฟี่ได้เขาก็เลยฮิตกัน
เราควรจะเป็นเซลล์ขายกล้องมาขายแฟนคลับ
เออ แขนสั้น อะไรสั้นนะ
คนเราแม่งเก็บทุกเม็ด
อย่าให้เล่นมุกต่อไม่ควร แล้วพี่แอมจะอะไรสั้นล่ะก็ต้องแขนปะล่ะ
ผมไง
อะไรอะไรนะ
ผมไง
ผม
ลิ้นไก่
ธรรมะผมสั้น
ลิ้นไก่ใช่หรอ
พี่อะไรนะ พี่จิอ๋อน้องจี
อุ้ยมีสีชมพูด้วยเหรอใช่
กล้องใครเนี่ย
ออกมาใหม่ ข้างหลัง
โอ้
สีชมพูออกมา
รัวทีเดียวเลยเหรอ คลิปเดียวสี่คน คลิปเดียว คลิปเดียวให้น้องจี ครูพัฒน์
อ่ะไปไหนฮะ
พี่สาพี่ลี่
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไรใครนินทา
อะไรพี่แฟร์
พี่พูดกับเสียงดังเข้ากล้องหมดแล้ว
สวัสดีครับ ครูพัฒน์พี่สา
เดี๋ยวเฮ้ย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 
น้องจี พี่ลี่พี่ลิลี่
ซ้อม
น้องจีไม่สบายก็ฝากคิดถึงทุกคนเลยนะ
ซ้อมไงเวลา
พี่มาเขียนเฉยเลยอ่ะ
คิดถึงมากๆนะแล้วก็ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะถ้าเจอยุงก็ตบมันเลยอย่าให้มันมากัดเรานะดูแลตัวเองเยอะๆนะบ๊ายบายหายไวๆนะหัว
เอาสีเงินดิพี่ขวัญ
นี่สีอะไรเนี่ย
สีทองกับสีทองแดงอะมันไม่ค่อยต่างสีเงินเดียว
พี่นุ่มอีกแล้ว
ดูไลฟ์วิวถ่ายแล้วเบอร์เบอร์
อะไรพี่เสียงดัง
แสงสีแดงของใครไม่รู้ว่าช่วยชีวิตเรามากเลย
นี่ป่ะเนี่ยพี่
บัญชาเลยนะเนี่ย
อะไรอะไรคะ
อ้าวฮูก
โอเค
เดี๋ยว
มีส่องไฟไหม
พี่เดี๋ยวนี้ส่งไฟเช็คด้วย
พี่โอ๊ค พี่โอ๊คอยู่ไหนอะ
ไม่
พี่โอ๊คขา
ไม่
พี่โอ๊ค
ทำไมเบลอะ อยาก
กระโดดแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ส่ง
โอ๊ยเอ็นหลังก็ไม่ได้ติดพุงมัด
ตายอย่างอื่นก็ได้ไหม
เห็นเหรอเห็นเหรอว่าขาด
โทรศัพท์โทรศัพท์
ไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป้ดูอะไรหนูเนี่ย มันเป็นแฟชั่นพี่แฟชั่นขาดตรงเป้า แฟชั่น see-through see-through underwear
ใส่ไงเข้าขา จริงเหรอก็ขาดจริงเหรอ อยากเห็นจังเอ้ยไม่ใช่
ไม่ ไม่ได้แหกมันเปื่อยกางเกงมันเปื่อย
อยากรู้ว่ามันขาดแค่ไหน
นี่พี่ภูมานี่มานี่
มันเป็นสไตล์
พี่ภูมานี่ใกล้ๆ
ไม่ไม่
พี่ภูมาใกล้ๆ
ที่ขวัญบังอยู่ไม่ได้
อ้าวเชิญค่ะเชิญ
เอ้า
พี่ภู
เขาเพิ่งเดินแบบไปวิทยา
งานหลบ
ไม่ค่ะ
มัน strong มานี่ดูนี่
รอบ
น้องดูใกล้ๆพี่
ไม่เอาไม่เอาพี่ก็เกรงใจ ตีนอยู่ใกล้ๆหน้าเลย
เชิญ
พี่ก็กลัว
มาเลยยืด
กล้องใครอ่ะ
มันคม
อะไรนะ
<laughs> ลืมไปแล้วว่ามีกล้อง
มาพี่อะไร คิดว่าหนูไม่ได้พูดอะไรแล้วกัน น้องมินป่ะน้องมินป่ะ
มันสั่นดังใช่
แล้วใครเผาวะ
พี่ขวัญ พี่ขวัญจะทำอะไร พี่ขวัญห้ามเขียนกางเกงนะ
อ่ากลัวกลัวเริ่มกลัวระแวงระแวง
พี่ขวัญเปิดไม่ออกเหรอ
ระแวงระแวง
พี่ขวัญทำอะไรวะ
ไม่แบบปล่อยปล่อยพี่ขวัญปล่อย
มีใครแล้วใช่ไหมพวกถ่ายให้หน่อย
พี่ขวัญถือ
very hot very hot very hot
ฝันให้เซ็น ด้วย เขาจะให้เซ็นไข่กระทะ
เส้นไข่อีกแล้วเหรอ
เอาพี่ขวัญ
ได้ฮะ
ติดปะล่ะ
เอาเลยฮะ พี่แฟรง
อุ้ยกันสีสีทองดีกว่ามั้ง
ใช่ไหม
ทำไมมันมองไม่ชัดวะ
นั่นนุ่นนั่นนุ่น แว่นไง
อะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้เอาแว่นมา
แล้วก็พี่อะไรมัน
พี่คู่กับอะไรเนี่ย
อุ้ยชอบกินมากแต่ว่ากินแล้วจะพูดกับใครไม่ได้เพราะปากเหม็น
ในเนี้ยชัดแต่ว่า
ปรับปรับสายตา
ไม่สนใจ
อะไรอ่ะ
ใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นมันต่าง
ปลาหมึก
กินสงสารคนอื่นมาก
ก็ได้ป่ะก็ได้อยู่
ทำไมหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้กิน
ยังดิ
อันนี้อะไร
บ้าเลยเพิ่งเห็น
คืออะไรปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกเหรอ
กินอะไร
ปลาหมึกเหรออร่อย
ไม่กล้าเล่นมุกเลย
เฮ้ย
รู้ว่าอยากได้อะไร
หอมบอก
ฮะน้ำเงินดีกว่าพออันนั้นน้ำเงินดิหอมชื่นใจ
จริงเหรอ หอม
ไอ้นั่นมันจะกลืน
พี่ทำมาพี่ทำมาหัวเราะยั่วมาก
พี่ทำมาคิดอะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันกลืนไป
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ปลาหมึกก็คือปลาหมึก
อยู่ดีก็ขำกันคืออะไรวะงง
ปลาหมึกก็คือปลาหมึกอย่าไปคิด
พี่ขวาเข้าใจไหมปลาหมึก
ทำไมวะ ยัง
พี่ฮู
เอ็มไม่เข้าใจอ่ะ
อันนี้อันนี้เราไม่แปลให้
ฮะยังเปล่าเรียกเฉย
อ้าวเบรกปลาหมึก
อ่ะมา
พี่ขวัญเข้าใจไหม
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องปลาหมึกเอ็มไม่เข้าใจค่ะพี่ฮู้อธิบายดิคะ
ขวัญไม่เข้าใจต้องใส่ใส่ของขวัญ
พี่ก็ไม่เข้าใจ พี่เบลเบล
แต่กิน
ตบมือทำไมตบมือ
ของใครอ่ะ
เข้าไปแล้ว
เรื่องอื่นกันแล้วเว้ย
ไม่ใช่ว่าผมหมายถึงปลาหมึกเฮ้ยพี่ธรรมะอะไรอะไรเนี่ย
ชนพุง
ไม่ได้พุงนะพุงอยู่นี่นะพี่
อ๋อเหรออ๋อเหรอแย่แล้ว
นมเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นมด้วย
จะบ้าว่านมจะอยู่ต่ำกว่าพุงได้ไง แล้วอะไรต่ำกว่าพุงอะมัน
แย่แล้ว
แย่ละแย่แล้วพี่
เพิ่งสระผม
บ้ามัดอาบน้ำแล้ว
กัน คิดใหม่คิด
ให้ยื่นของทัชชี่ให้เซลฟี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไป
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่แก้ให้
นั่งตรงนี้เมื่อยก้นมากเลยอ่ะ
จับลุง
ขอบคุณครับหวาน
โอ้ยนางยศ
อ่ะยื่นของทัชชี่ให้ก่อน
อะไรนะ ทำไมวันนี้ของเล่นมัน นุกอีฟมีปัญหาอะไรนุกอีฟ
เออ
พี่เชอรี่เหรอะคะ
คนเก็บกดมานานไง
ไม่ได้เจอ
พี่เชอรี่สวัสดีครับ
ถ่ายรูปไหม
ปันให้ยืนให้เชลี
ใครอ่ะ
โอ้ยมึงก็
ไม่เป็นไรขอบคุณนะครับขอบคุณนะคะ
เอาละยืนเลย
ขอบคุณนะคะ
ไปเซ็นก่อนเดี๋ยวจะเข้าไป
ถ่ายรูปไหมคะ
ไม่พอไฟมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
ไม่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไฟมันอยู่ฝั่งโน้นไงเงามันก็ตก
ไม่ไปให้พี่
ฟริ้งฟริ้งอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยเราได้
เส้นไข่
โอ้โหเล็กมาก
อย่างนี้แหละปรับ
ไข่เล็กจัง
แป๊บนึง
มืดหรอมืดหรอ
เปิดล้ออะไรมา
เปล่า
ไข่เล็กมันปรับได้ของพี่อะไม่เป็นไร
เขาเป็นไรนะ
จียกมันเหรอคะ
เชอรี่มาแล้ว
ปรับยากอะให้
พัดลมมันติดกล้อง
ให้แสงหายอะเอ็มเนี่ยพี่พี่ดูนะ
พี่แม่
อะไร
ไม่เจอนานเลยกล้องไหน
ทางนี้มันเป็นอย่างเงี้ยแม่
กล้องหัว
ดูดิ
คืออะไรวะอ๋อสวยงามสวยงาม
มันปรับได้อันนั้นอะ
จะส่องพี่ทำไมถ่ายรูปเหรอ
โอ้ย
หนูจะได้เห็นพี่ไง
แล้วแต่
ขอบคุณครับใครช่วย
ถ่ายด้วย
ยืมปากกา
ไม่รู้ต้องขึ้นอยู่กับนางเบส
ฟ้าสีน้ำเงินนะคะ โอเคป่ะสีน้ำเงินของจ้ะใช่ไหมของพี่เจียบ
เออเออเออ
ของพี่เจียบ
ออนนี่ ออนนี่มีแฟนหรือยังไปอยู่บ้านอ่ะ มีแฟนหรือยัง
ผอมลงเลยนะ
แล้วทัชชี่ล่ะแล้วทัชชี่ล่ะ
เขาเป็นแฟนเก่า
ทัชชี่กับจียอบเป็นแฟนกัน
แฟนเก่าแล้ว
โอ้ย
ได้เลยน้องจีนใช่ไหมแป๊บนึงนะ
คือที่ที่แฟนเขาจะไม่มีแฟนก็เพราะอย่างเงี้ย
แฟนเก่าก็คือแฟนเก่า
อะไร
แฟนเก่าก็คือแฟนเก่า
น้องไหน
พี่ผู้มีแฟนหรือยังตอนนี้
ของพี่จียอบเอ้าแล้วใครไปโดนปุ่มอะไรไว้เนี่ย นี่มันเป็นโหมด movie นะเนี่ย
โทษนะครับ
ไม่รู้ว่า
ไปย้ายที่
เอาไว้ไหน
ทำไมอ่ะ
เขาจะเข้าบ้าน
ใครเข้าบ้าน
ไหนอะบ้าน
ไหนบ้าน
เจ้าของบ้านเขาจะเข้าบ้าน
ไหนคือบ้าน
ไม่มีใครอยู่
อันนี้กล้องใครอ่ะ พี่แยม
ใบไม้ใบไม้
ไม่มันโดนโหมดอะไรมาเนี่ย เป็น movie แล้วเนี่ย
ก็ว้าดูดิ
เออ
ไปกินสมยงไหมสมยงปิดยัง
อิ่มแล้วอ่ะ อุ้ยโอ้
ใครเปิดให้อ่ะ
เขาจะไล่เรากลับบ้านไงทุกคน
บ้าอย่างนี้ต้องอยู่ยิ่งอยู่นานเลยดิ มีไฟยิ่งอยู่นานเลย
เขาจะเข้าบ้านจริงเหรอ
ฝากหน่อยได้ไหม
ไม่ไม่นี่พูดจริงหรือพูดเล่น
แย้มยังไงก็ต้องใช้ไฟ
มันยังไม่พอไม่พอ
ไม่ไม่ไม่นี่พูดจริงพูดเล่น
ใช่ มันไม่เอา